第一部分，今天是七月二十日。今天我们学生词从一到十，打开书到二十三页，打开书到二十三页。เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ 今天我们要学生词。你们先准备铅笔，先准备铅笔。第一，我们说留学，留学แปลว่าเรียนต่างประเทศ เรียนต่างประเทศ 第二，亲爱，亲爱ที่รัก ที่รัก 第三，繁华繁华繁华คำนี้เราเขียนเป็นฟัวอานฟานฝานฟานฝานฝานฟานฟานฝานฝานหัวฟานหัวแปลว่าเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง ต่อไปค่ะ เราเห็นรูปนาฬิกาเยอะ เราจะรู้ได้เลยว่าเรากำลังจะเรียนคำว่าชื่อเจียนชื่อเจียนเวลา เวลา เจินซี เจินซี แปลว่า รักและทนุถนอม รักและทนุถนอม ทั้งสองคำเลยนะคะ แปลว่าหนูกำลังปกป้องหรือทนุถนอมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าอยู่ เราจะเรียกว่าเจินซี เจินซี ถัดไปค่ะ下个我们说希望希望ความหวัง ความหวัง服务员服务员พนักงาน พนักงาน ซึ่ง服务员服务员ในหน้าที่นี้นะคะ เราจะหมายถึงพนักงานในร้านอาหาร ร้านอาหาร อืมเสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปา ซึ่งหน้าตาของเสี่ยวหลงเปานะคะ จะแตกต่าง จะแตกต่างจากเปาจื่อ จากเปาจื่อ ถ้าเราจะหมายถึงเปาจื่อ แปลว่าซาลาเปา แปลว่าซาลาเปา แต่ถ้าเสี่ยวหลงเปาจะหมายถึงถุงถุงหนึ่ง อ่ะ คล้ายๆเหมือนถุงถุงหนึ่ง เมื่อเราเจาะน้ำหรือเรากัดถุงนี้ปุ๊บ ข้างในจะเป็นน้ำซุปแล้วกลมๆนี้จะเป็นก้อนหมูค่ะ ในขณะที่ซาลาเปาจะเป็นก้อนแป้งใช่ไหมคะ สีขาวๆ และข้างในเป็นหมูนั่นเอง จะมีหน้าที่ต่างกันค่ะ เออ จะมีลักษณะต่างกันนะคะ อืม เสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปา อืมถัดมา下个我们说汤汤เธออัง ทาง แปลว่าน้ำซุป น้ำซุป และคำสุดท้ายค่ะ เพราะว่าบทนี้เรามีแค่คำศัพท์แค่สิบคำ ดังนั้นเนี่ยขอให้นักเรียนจดทุกคำนะ ตั้งใจเรียนนิดนึง คำสุดท้ายค่ะ เราอ่านว่าชาวชาวแปลว่านิดหน่อย นิดหน่อย อืม ดังนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนจดครบทั้งสิบคำแล้ว เราจะมาทบทวนพร้อมกันทั้งสิบคำโดยการที่เราสื่อจะเขียนให้ดู อาจจะอ่านทั้งภาษาจีนและภาษาไทยด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดหนูพร้อมแล้ว ขอให้หนูอ่านพร้อมกันและพูดภาษาไทยด้วยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ เราเราจะพูดว่าหลิวเฉวยหลิวเฉวยแปลว่าเรียนต่างประเทศ เรียนต่างประเทศ คำที่สองชินอ้าย ชินอ้าย ที่รัก ที่รัก ฟานหัว ฟานหัว เจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง ชื่อเจียน ชื่อเจียน เวลา เวลา คำที่ห้าค่ะ เจินซี เจินซี รักและทนุถนอม รักและทนุถนอม ซีว่าง ซีว่าง ความหวัง ความหวัง ติชี ฝูอู้หยวน ฝูอู้หยวน พนักงาน พนักงาน เสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปา แปลว่า เสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปา ทาง ทาง น้ำซุป น้ำซุป เฉาเฉาแปลว่า นิดหน่อย นิดหน่อย ทั้งสิบคำนี้จะอยู่ในบทที่สี่นะคะ ขอให้นักเรียนท่องคำศัพท์ของแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สี่ให้อย่างแม่นยำ สำหรับวันนี้ใครที่เรียนเข้าห้องซูมแล้ว พวกหนูจะได้ทบทวนกับเหล่าซือ แล้วนั่นจะหมายความว่าหนูจะพร้อมที่จะเรียนบทความของบทที่สี่ในวันพรุ่งนี้นั่นเอง今天我们学到这儿先说再见再见。